สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาประทับใจคุณเรื่องอะไร อย่างแรกที่เขาประทับใจในตัวคุณน่ะ ก็คือคุณสมบัติของคุณ คุณเป็นคนที่ เพียบพร้อมดูดีนะคะ รูปร่างหน้าตา ความคิด นิสัยใจคอ ฐานะ อะไรอย่างเงี้ย คือดูดีไปหมดเลยอะ แล้วถูกใจเขามาก ถูกจริต <laughs> คือดีจนเขารู้สึกว่า เขา แปลกใจ เขาไม่เคยพบ ไม่เคยเจอคนที่ดีแบบนี้ คุณน่าจะเป็นคนในสเปคของเขาด้วยนะ คือค่อนข้างที่แบบตรงสเปคอะ โดนใจมากๆด้วย เขาก็เลยยิ่งมองคุณแบบ ในแง่ดี คือ ทุกอย่างมันดูดีไปหมดอะ อย่าง คือเข้าใจไหมว่าไอ้ความสวยความหล่ออะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน อย่างบางคนอะมองว่าคนนี้สวย แต่อีกคนนึงอาจจะมองว่าคนนี้ไม่สวยอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่สำหรับเขาอะที่บอกว่า คุณดูดีไปหมดเลย perfect ไปเลย เพราะส่วนหนึ่งอะคุณน่ะดันไปตรงสเปคของเขา เขาชอบคนรูปร่างหน้าตาแบบนี้ หรือลักษณะนิสัยแบบนี้ ทีเนี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ เขารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมคุณแบบครบจังเลย คุณพร้อมจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เราพูดถึงในมุมมองของเขานะคะ แต่ก็อย่างที่รู้ว่าในโลกนี้มันไม่มีใครหรอกที่สมบูรณ์แบบ 100% สมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าคุณน่ะไปสมบูรณ์แบบในความรู้สึกของเขา ในมุมมองของเขาเท่านั้นเอง จนเขารู้สึกแบบแปลกใจประหลาดใจหรือว่า ค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันน่ะที่ได้เจอคนอย่างคุณ เพราะเขาไม่คิดว่าคุณจะมีอยู่จริง หรือว่าเขาจะได้เจอคนที่แบบโดนใจตรงใจขนาดนี้ โอเค เขาประทับใจคุณเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็จะมี ความที่คุณเป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อตรง เถนตรงนะคะ เป็นคนจริงใจ ใส่ซื่อ บริสุทธิ์ <laughs> คือ คุณจริงใจกับเขา เขารับรู้ได้ คุณรักเขาด้วยความจริงใจ เขารับรู้ได้ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก ไม่ใช่แค่ว่าคุณรักเขาหรือคุณรู้สึกดีกับเขาแค่นั้น แต่ว่าเรื่องอื่นๆอะค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะซื่อสัตย์ ไม่ได้คดโกงหรือว่าไม่ได้แบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครมากมายอะ ไม่ใช่คนปลิ้นปล้อนอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเขารู้จักคุณ เขาก็ยิ่งรู้สึกแบบประทับใจในจุดนี้ บางคนคุณคิดยังไงคุณพูดออกไป แต่คำพูดของคุณอะไม่รุนแรงนะ คำพูดของคุณจะเป็นคำพูดที่ อ่อนโยน ดูมีศิลปะ คือไม่ใช่การพูดแบบ สร้างความเจ็บปวดให้ฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ก็พยายามที่จะ พูดให้ตรงที่สุด แต่ก็หลีกเลี่ยง การทำร้ายจิตใจคนอื่นให้มากที่สุดด้วยเหมือนกัน อ่ะทีเนี้ยมันก็มาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เขาค่อนข้างจะประทับใจมากๆนะคะ เพราะคุณเนี่ยมีความแบบใจดี อ่อนโยน เห็นอกเห็นใจคนอื่น คุณแคร์คนอื่น คุณเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะ อ่อนไหวกับเรื่องของคนอื่นอะอ่อนไหวกับความคิดเห็นหรือ ความรู้สึกของคนอื่น ถึงได้บอกว่าคุณเป็นคนตรงก็จริง เวลาบางเรื่องอะไรที่แบบมันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ถูกใจ คุณไม่ชอบคุณรับไม่ได้เนี่ย คุณจำเป็นต้องพูด คุณก็พูดแหละ คุณไม่โกหกค่ะ แต่ว่าคุณจะเลือกวิธีการพูดแบบละมุนละม่อม แบบอ่อนโยนที่สุด เบาที่สุดเนี่ย ให้คนที่ฟังอ่ะรู้สึกแย่น้อยที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ เพราะคุณแคร์คนอื่นๆมาก ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะคนที่คุณรักหรือคนสนิทของคุณ ทุกคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ ทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะติดต่อสื่อสารอะไรกับใครนะคะ เนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความเซนซิทีฟในเรื่องของความคิดความอ่านของคนอื่นด้วย กลัวคนอื่นจะมองคุณไม่ดี กลัวคนอื่นจะ ไม่ชอบคุณ กลัวคนอื่นจะรู้สึกแย่ กลัวคนอื่นจะแบบว่าไปเสียใจเพราะคำพูดของคุณหรือเปล่าอะไรแบบนี้ หรือการกระทำของคุณจะไปสร้างบาดแผลให้ใคร คุณคิดหมดเลย อ่ะแล้ว คุณก็ยังเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นดีด้วย มีความใจดีนะคะอบอ้อมอารีอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาให้กับคนอื่นๆได้ดีเวลาใครมีปัญหาอะไรมาหาคุณอะ แล้วขอให้คุณช่วยอย่างเงี้ยคุณเต็มใจช่วยคุณจะช่วยนะคะถ้าคุณช่วยได้ หรือกรณีที่คุณช่วยไม่ได้จริงๆคุณจะ รับฟัง คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างน้อยๆคุณจะช่วยให้เขาอ่ะได้ระบายออกมาหรือหาวิธีทำอะไรก็ได้อย่างน้อยคือให้ช่วยได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้ให้เขารู้สึกดีขึ้น หรือผ่อนคลายขึ้น อันนี้เป็นความน่ารักในตัวคุณ อีกเรื่องนึงที่เขาประทับใจก็คือคุณเนี่ย เป็นคน โรแมนติกนะคะมีความโรแมนติกมีความเป็นคนรักที่น่ารักอ่ะ ไม่แข็งทื่อ ไม่นิ่งเป็นก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยมีความหวานมีความอ่อนโยน เรียกว่าเป็นคนรักที่ สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบในสายตาเขา นะคะการดูแลเอาอกเอาใจมีครบหมดเลย แล้วคุณยังเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีด้วยนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวคุณเป็นคนรักสวยรักงาม ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่นะคะจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคุณรักสวยรักงามคือต้องดูดีอ่ะต้องดูดีอยู่ตลอด จะแบบแต่งตัวโทรมๆสกปรกไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมเผ้ารุงรังไม่ได้ ลักษณะคุณจะเป็นคนที่แบบสะอาดสะอ้าน คือจะมีกลิ่นที่สะอาดเหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็จะมีแบบกลิ่นน้ำหอมที่แบบไม่ทำร้ายผู้คนรอบข้างค่ะไม่ใช่กลิ่นฉุนไม่ใช่กลิ่นแรงเกินไปเป็นกลิ่นอ่อนๆกลิ่นสบายๆ รู้สึกแบบคลีนๆอ่ะ แต่ว่าคือคุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบมีกลิ่นตัวเหม็นเหม็นเหงื่อเหม็นอับหรือว่าแบบ คือ เสียภาพลักษณ์ไม่ได้ว่างั้นเถอะดูแลตัวเองดีดีมากดูสะอาดสะอ้านนะคะดูมีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยติดตัวผมเผ้า ไม่มันติดหนังหัวไม่แบบว่า ผมมันเยิ้มหน้ามันเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่คุณเลย ไม่มีทางที่คุณจะปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนั้น โอเคสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณ โอเคจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ